วันนี้กิน น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่น้ำมันมะกอก ซึ่งเป็นคำล่ำลือเป็นคำบอกเล่ามานานแล้วว่าการ ล้างสารพิษเนี่ย บางทีก็ใช้น้ำมันละหุ่งน้ำมันมะกอก หรือนี่คือน้ำมันมะพร้าวแต่ว่า ผ่านการ ปรับปรุงผสมผสานให้ กินแล้วไม่สะอิดสะเอียนไม่เลี่ยนเหมือน น้ำมันมะกอก นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งอีกตำราหนึ่งนะครับ เปรี้ยวจี๊ดนะ แล้วยังมีน้ำผึ้งชนิดพิเศษอีกจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะมาค้นชื่อมาแปะติดทีหลัง น้ำผึ้งจากภาคใต้ หายากสั่งซื้อยังไม่ได้เลย
หลังจากกินยาขับวันที่2ช่วงเช้า ยังออกมาเป็นสีเขียวๆดำๆวันที่3ออกมาเป็นเม็ดๆเยอะเลย
คัดกรองเฉพาะส่วนเม็ดนิ่ว วันที่2 มิถุนา 2567มีเม็ดใหญ่นี่เทียบกับมือ มีหลายขนาดใหญ่เล็ก แต่ว่าการพักผ่อนการกิน สารอาหารที่ไป เสริมให้มีการขับ ทำได้สมดุลจึง ขับออกได้มากมายขนาดนี้ ขณะที่เป็นนิ่วมันจะลอยอยู่บนน้ำ ไม่จม เหมือนกับเป็นก้อน น้ำมันที่หมักตกค้าง นานปี แต่เป็นแบนๆเหนียวๆ